ขณะนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โครงการนี้มีสถาบันการศึกษาเข้าร่วมกับเรา 110 สถาบัน 3 ปีเราผลิต CEO Gen Z มาแล้ว 36,500 คน ในปีนี้ตั้งเป้าไม่ต่ำกว่าหมื่นคน เราจะมี CEO Gen Z ไว้ให้ประเทศไทย 46,500 คน ฝากให้น้องๆทุกคนทุ่มเทให้ความสนใจ โอกาสแบบนี้มีไม่มากในชีวิต เพื่อให้เราสร้างเงินให้ตัวเอง ให้ครอบครัว แล้วก็เป็นแม่ทัพหน้า สร้างเงินให้ประเทศของเราต่อไปในอนาคต